ชีวิตเราเกิดมาก็มีได้และมีเสียนะโยม เหมือนกับลมหายใจ เราหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตาย หรือว่าเราจะมีสุขอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องมีทุกข์ด้วย มีสรรเสริญอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องมีนินทาด้วย หรือมีลาภมันก็ต้องมีเสื่อมลาภเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นเรามีอะไรทุกอย่างในโลกนี้ก็จะต้องนึกถึงว่ามีได้ชั่วคราว มีได้อย่างเดียว ไม่มีเสียก็เป็นการผิดสัจธรรม เหมือนกับเรากินอย่างเดียว แต่ไม่ถ่ายของเสียออกเราก็ตาย ฉะนั้นเกิดมาเราก็ต้องรู้จักทำใจ อยู่กับคนที่รักเหมือนกันน่ะ เราก็จะต้องจะคิดว่ามีความชื่นบานอย่างเดียว บางทีก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ให้เรารู้จักทำใจ ทำใจให้ปลอดโปร่ง คนที่อยู่ในโลกนี้ได้ก็ต้องเป็นคนที่รู้จักทำใจ จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ได้ มันต้องมีเสียบ้าง เหมือนกับเงินได้มา มันก็ต้องจับจ่าย เวลาได้เราก็ดีใจ เวลาจ่ายเราก็ต้องรู้จักทำใจในน้ำยังมีขึ้นมีลง ยังมีกลางวันมีกลางคืน มีมืดมีสว่าง สุขก็ต้องคู่กับความทุกข์ เป็นเรื่องปกติ แม้แต่ฤดูก็มีการเปลี่ยน ถ้ามีแต่ฤดูหนาวอย่างเดียว ร้อนอย่างเดียว ฝนอย่างเดียวก็คงจะไม่มีค่อยมีความสุขเท่าไหร่ โยมยังดูท้องฟ้าบางทีก็มีเมฆมาบังดวงอาทิตย์ ฉะนั้นชีวิตมันก็มีขึ้นมีลง มีสุขมีทุกข์มีร้อนมีหนาว ถือว่าเป็นรสชาติให้เราอยู่ในโลกนี้อย่างร่มเย็นเป็นสุข ให้ทานไว้ รักษาศีลไว้ เจริญสมาธิภาวนาไว้ เราเกิดมานี่ก็บุญเก่า ดูที่ว่าเรามีความสุขหรือเปล่า เช่นเราเราไม่ได้ให้ทานมาก่อนชาตินี้ตังเราก็น้อย เราไม่ได้ทำบุญไว้ชีวิตเราก็ขัดสน เขาจึงได้ทำบุญที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุโขปุญญสะอุตโย การทำบุญเป็นเหตุให้ชีวิตเรามีความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง